เอากัดออกมาข้างนอกบ้านครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าหลังฝนตกเมื่อคืนฝนตกน้ำไหลบ่พุ่นล่ะเบิ่งน้ำให้นั่นพุ่นล่ะ เอ้ยไหล มดแดงฟาวยางเลยอยู่มดแดงพุ่นน่ะงามแดงไป นี่ไถนาสิพญาอยู่เนาะสิไถนา ที่ดำนาเห็นบ่เห็นบ่เน่ากัด กัดมันเน่า ตายแล้ว ตายแล้วเน่าอย่าเอาเลย อย่าเอา <laughs> ตากัดว่าดีแฮงแต่กัด เห็นบ่เห็นบ่เน่ากัด กัดมันเน่า ตายแล้ว ตายแล้วเน่าอย่าเอาเลย อย่าเอาได้เพียกัน นี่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  <laughs> พอมอง มาหมากน้อยๆนี่เด้อนี่นี่ นี่นี่ นั่นเอาหมากน้อยๆนี่ นี่แม่ก็เบิ่งนิ้วคนนี้เป็นบูเว้ย ไม่เห็นดอกลูกน้ำคุณหรอ มาคุณนะพี่เด้อ พี่มา แม่น้ำเต็มสาเขา <laughs> ตากัดว่าดีแฮงแต่กัด ก็สิก้อยก้อยได้อยู่ แต่ว่านี่ก็เลยพาออกกัดไม่เก็บหอยอีก แต่ว่าเขา <laughs> รถไถหน่อย เขาข่อยมาเป็นจุ่มเป็น หมากน้อยนั่นกับหัว ขาวมาบัดนี้นะ ไงแม่ข้างหัวไว้ หมดแดงฟาวยางเลยอยู่หมดแดงคนงามแดงไป นี่ไถนาสิพญาอยู่เนาะสิไถนา ที่ดำนาหามเอา เจ็บขึ้นคู่พุ่นน่ะ มันเปียกบอกหอยมันสิบาด คือว่ามีกัด ฮะ กัด คุ้มเอา นี่ พี่อันนั้นเน่าเอาทิ้ง มันเน่าพอมอง ว่าหมากน้อยๆนี่เด้อนี่นี่ นี่นี่ นั่นเอาหมากน้อยๆนี่ นี่แม่ก็เบิ่งนิ้วคนนี้เป็นบูเว้ย ล่ะมามา มาที่ตก ว้าย ปาน มาขอยยางมาที่ตกตัวเนาะ มาเพราะวันที่เกิดดีตัวล่ะ แต่สิบ่ได้น้ำบวก มันก็บ่ตีแตกคือรถไถใหญ่เลยพี่น้อง ใครว่า เขากำลังเขียวขึ้นมา เด้อ เอาทิ้ง เด้อ เอาทิ้ง น้ำคุณบ่เห็นแล้วเพื่อ บ่เห็นน้ำคุณหลายบ่เห็น กัดหัวขวา น้ำคุณเสียนด้วยกัด เขาไปหาให้กะกะห้องของเก่า นี่หมากหนึ่ง นี่หมากหนึ่งนี่นั่นนั่น โอ้ตากัดมันบ่ดีแฮงแท้ หมากหน่อยไถนาสวัสดีครับ อันนี้ตัวบวกง่ายๆนะกัด กัดอันนี้ตัวบวกง่ายๆ มาเบิ่งพี่มาเบิ่งขางพี่มาเบิ่งขางบวกครับ <laughs> ตากัดมันบ่ดีแฮงแต่กัด มา มา มาที่ตก ว้าย ปาน มาขอยยางมาที่ตกตัวเนาะ นี่ พี่อันนั้นเน่าเอาทิ้ง มันเน่าไง โอ้ยต้องกดอีกต่างหาก อย่าเอาเด้อบอกหอยเน่า รัว น้ำเต็มสาเราพุ่นล่ะจุ่มอยู่แถพี่น้อง เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่แถก็จะได้มาดึงออกดิ โอ้ให้ตีนหมา เอาจากมันรถไถหน่อย ยาวแล้วยาวแล้ว เอาเฮาก็เริ่มเขียวแล้ว มันนั่นบ่มันเน่าบ่นั่น โอ้ยเนาะ เออเอาลวด <laughs> นี่มานี่นี่เห็นว่าบาท คือว่ามีกัด ฮะ กัด คุ้มเอา รัว น้ำเต็มสาเราพุ่นล่ะ ว่าตกตายติบัดนี้ ไปขึ้นพันขึ้นพัน
ไม่
แม่น
ไม่
ไม่ไป โอ้ยเน่าเลยพี่น้องมองบวกนี่ เอาพี่ว่าพี่น้องพุ่นล่ะ ว้าละลายบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยน้ำไหลบ่พี่น้อง คนเด็ดน้ำแล้วคนกำลังเด็ดน้ำออกมาเก็บหอยอีกแล้วครับหมันเก็บไปว่าพอก่อยบาท คือว่ามีกัด ฮะ กัด คุ้มเอา ไอ้พี่กัน นั่นนี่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  ไปเลื่อนเลื่อลาเลื่อลายังอยู่หัน มาที่โต๊ะวงเขาเมื่อวานนี่มา มันนี่ตั้งนอกกากสากหรอ พี่น้อง มันว่าตกตายติบัดนี้ บ่เกิด สามเอาซุ่มใดบ่เกิดหมองไหนก็เกิดสามเอาแต่ว่าทางนี้ก็สิ คันตัดได้ก็ส่ง เลข มาพี่มาพี่นี่มาเก็บพี่มาเก็บหอยเอามาพี่โอ้เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้หอยดอก นั่นน่ะมันหมากหนึ่งร้อยอยู่นั่น มันนั่นบ่ หมดแดงฟาวยางเลยอยู่หมดแดงพุ่นงามแดงไป นี่ไถนาสิพญาอยู่เนาะสิไถนา ที่ดำนา หมดแดงฟาวยางเลยอยู่หมดแดงพุ่นงามแดงไป นี่ไถนาสิพญาอยู่เนาะสิไถนา ที่ดำนา บ่เกิด สามเอาซุ่มใดบ่เกิดหมองไหนก็เกิดสามเอาแต่ว่าทางนี้ก็สิ คันตัดได้ก็ส่ง ไปเก็บหอยนั่นไปเก็บให้นั่น ไปนะแล้วสวัสดีค่ะเพจมีก็มีซ้ำนี่แหละค่ะปิดท้ายด้วย นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่มันกำลังสีเขาดินแล้วนี่ นี่นานนั่นน่ะเอาใส่ถุง เออ แกะออกนั่นน่ะ <laughs> งุ้มเอา มันบ่เห็น น้ำมันขุ่น นี่เหยียบถือซื่อๆ เห็นบ่เห็นบ่มันเน่ากัด กัดมันเน่า ตายแล้ว ตายแล้วเน่าอย่าเอาเด้อ อย่าเอาเด้อ เอาทิ้ง มันเร็วๆ มาเอาหน่วยใหญ่ๆพี่มา นี่เลยนะหน่วยหนึ่งในเนี่ยเบิ่งกัดเห็นว่านี่มันเห็นด้วยนั่นน่ะเห็นว่านั่นดำๆนั่นนั่น นั่นน่ะนาน หมากน้อยมันกับหัว ขาวมาบัดนี้นะ ไงแม่ข้างหัวไว้ เลย มาพี่มาพี่นี่มาเก็บพี่มาเก็บหอยเอามาพี่โอ้เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้หอยดอก นั่นน่ะมันหมากหนึ่งร้อยอยู่นั่น มันนั่นบ่นี่ พี่อันนั้นเน่าเอาทิ้ง มันเน่า เขากำลังเขียวขึ้นมา บ่เกิด สามเอาซุ่มใดบ่เกิดหมองไหนก็เกิดสามเอาแต่ว่าทางนี้ก็สิ คันตัดได้ก็ส่ง มันนั่นบ่มันเน่าบ่นั่น โอ้ยเนาะ เออเอาลวด <laughs> นี่นี่มางนี่นี่เห็นบ่ <laughs> งุ้มเอา มันบ่เห็น น้ำมันขุ่น นี่เหยียบถือซื่อๆ เบิ่ง เบิ่งเขาพ่อหม่อง โอ้ บ่เกิดละหน่อย ส่วนหน่อยดีอยู่ดอกเว้ย เป็นใบวียาวเหรอ เออ <laughs> ใส่ถุง <laughs> เอาใส่ถุง นี่ นี่ เอาเบิ่งหน่อยนี่ บัดนี้หน่อยใหญ่ๆ นี่ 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 พี่ เอาไหม น้ำขุ่นสีอันเดียวกัน เฮาไปหาไฮ่กะกะเฮาหม่องเก่า <laughs> จุ่มอยู่แถพี่น้อง เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่แถ ก็จะได้มาดึงออกดิ โอ้ ฮอยตีนหมา เอา ซ่างมัน รถไถน้อย ใส่ถุง นั่น นั่น มาบัดนี้